ว้าว ดูสิเพื่อนๆเราอยู่กับของเล่นเยอะแยะเลย และเราก็จะมาเปิดกล่องเจ้าเป็ดน้อยนั่นเอง เป็ดน้อยราคา เจ็ดสิบห้า บาท ออกมาครับเป็นแบบนี้ คือปีกมีเสียงมีไฟ แล้ววิ่งแบบนี้ นี่ลองเอามาวิ่งในทางเรียบๆสิโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับ เป็น เจ้าเพนกวินนะครับ เพนกวิน อันนี้ก็ช้างพริกหมู ช้าง เฮ้ย โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย